ค่ะวันนี้นะคะปุ้ยก็จะมา พูดถึงวิธีการคำนวณกองทุนหน่วยว่า เราเนี่ยสามารถที่ จะคำนวณได้เองหรือไม่ว่าเราจะได้หน่วยการลงทุนเท่าไหร่อย่างไรนะคะแล้วก็มาดูเมนูต่างๆใน กองทุนของ SCB เป็นตัวอย่างเนาะถ้าของเพื่อนๆมีก็ลองกลับไปดูของเพื่อนๆดูนะคะแต่นี้ปุ้ยจะยกตัวอย่างของ SCB ก่อนแล้วก็ยกตัวอย่างของกสิกรนะคะเวลาขายเวลาที่เราจะ ทำกำไรกับมันจะขายเป็นหน่วยหรือขายเป็นทั้งหมดดีแบบไหนดีเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็มาดูความหมายแต่ละอันเนาะเช่นอันเนี้ยเป็นพอร์ต กองทุนรวมของปุ้ยนะคะโดยที่ ก็จะมี4กองทุนเดี๋ยวปุ้ยจะยกตัวอย่าง SCB Oil ให้ฟังแล้วกันนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่กองทุนของเราที่ซื้อมาแล้วนะคะในหน้านี้ก็จะมีมูลค่าปัจจุบันนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวปุ้ยจะมีลูกศรชี้มาให้นะคะแล้วก็ผลตอบแทน 8.63 บาทเนาะแล้วก็จำนวน หน่วยลงทุนนะคะ 23.6700 นะคะอันนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้ ปุ้ยจะพามาดูตรงนี้ค่ะเดี๋ยวปุ้ยคลิกตรง SCB Oil เนาะ ว่าแต่ละอันน่ะมันคืออะไรนะคะอันแรกนะคะ ราคาต้นทุนเฉลี่ย หมายถึงณเวลาที่ปุ้ยเนี่ยทำการซื้อน่ะอยู่ที่ 3.7672 สตางค์นะคะณวันที่ปุ้ยเข้าซื้อกองทุนนี้นะคะ ส่วนมูลค่าต้นทุนหมายความว่าเงินที่ปุ้ยลงทุนไปเนี่ยก็คือ 89 บาท.17 สตางค์นะคะ อ่ะ ทีนี้ เราจะดูนะคะว่า เงินจำนวนนี้มันจะเป็น 23.6700 หน่วยจริงหรือไม่นะคะเกิดจากอะไรเกิดจากเอา 89.17 นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะคำนวณให้ดูนะคะ เวลาที่เราซื้อเราจะได้คำนวณเป็นว่าธนาคารให้หน่วยลงทุนเรามา ตรงตามที่เราคำนวณไว้ไหมถ้าไม่ตรงเนี้ยเราสามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้หน่วยการลงทุนเราเนี่ยตรงตามที่เราคำนวณไว้เพราะว่าถ้าขาดไปอย่างเงี้ยมันก็มีผลเวลาเราขายหรือซื้อนะคะ เช่นถ้าเราจะอยากรู้ว่าเราจะได้กี่หน่วยเราก็เอามูลค่าต้นทุน หารด้วยราคาต้นทุนเฉลี่ยนะคะนั่นก็คือ 89.17 นะคะหารด้วย 3.7672 นะคะก็จะเท่ากับเห็นไหมคะ 23.6700 แปลว่าหน่วยการลงทุนเนี้ยก็เท่ากันนะคะเท่ากับที่ธนาคารให้เรามานะคะส่วน 97.80 เนี่ยเกิดจากต้นทุนของเรามูลค่าต้นทุนของเราก็คือ 89.17 นะคะบวกกับ 89.17 อันนี้คือเงินทุนของเรานะคะบวกกับผลตอบแทนผลตอบแทนตรงนี้ที่เป็นสีเขียวๆนะคะเท่ากับ 8.63 นะคะก็จะได้มูลค่าปัจจุบันก็คือ 97.80 เห็นไหมคะตรงเลยนะคะแต่ณเวลาเนี้ยนะคะราคาปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นไป 4.1318 นะคะจากปกติมันตอนเฉลี่ยที่ปุ้ยเข้าซื้อเนี่ยก็คือราคาต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยลบ 3.7672 นะคะปุ้ยเนี่ยจะได้กำไรต่อหน่วยเนี่ยก็คือ 0.3646 นั่นเองนะคะ3646 เนาะประมาณนี้นะคะพอเอาค่า 0.3646 นะคะคูณกับหน่วยลงทุนที่ปุ้ยซื้อ 23.6700 ก็จะเท่ากับผลตอบแทนเห็นไหมคะ 8.63 ทีนี้เราก็รู้ที่มาที่ไปแล้วว่าผลตอบแทนมาจากอะไรมูลค่าปัจจุบันมาจากอะไรจำนวนหน่วยลงทุนมาจากอะไรนะคะราคาต้นทุนเฉลี่ยมาจากอะไรมูลค่าต้นทุนมาจากอะไรราคาปัจจุบันคืออะไรและมูลค่าปัจจุบันคืออะไรนะคะหรือถ้าแบบจะคำนวณมูลค่าปัจจุบันก็คือทำยังไงคะเอาราคาปัจจุบันก็คือ 4.1318 นะคะคูณด้วยอะไรคะคูณด้วยจำนวนหน่วยลงทุนก็คือ 23.6700 ก็จะเท่ากับ 97.799 แต่เขาปัดเนาะปัดทศนิยมไป1ตัวก็เลยกลายเป็น 97.80 นะคะเพื่อนๆลองไปเปิดคำนวณในกองทุนของเพื่อนๆดูเพื่อหามูลค่าปัจจุบันหาจำนวนหน่วยลงทุนหาผลตอบแทนหาราคาต้นทุนเฉลี่ยหามูลค่าต้นทุนหาราคาปัจจุบันและหามูลค่าปัจจุบันนะคะอันนี้เป็นต้นเนาะ